ขอไอ้นั่นเป็นไหนวะเบิร์ด
อะไรอ่ะ
ที่รัดอะ <coughs> งงมาก จะไปตัดผมเนี่ย ผมยาวมาก มีนั่งรอนี่ก่อนแป๊บนึงนี่อะไรวะเนี่ย นั่ง เออ เอาขนมหน่อย
ขนมอะไร
ขนมมีเธอ มีไม่เอา เอ๊ะ เออต่อไปอย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้ เอาเลยฮือละฮือละ ฮือละฮือละฮือ โอ้ย แพ็คของยังวะ
อืม
แพ็คของไหมยัง
แพ็คแล้วเหลือสองกล่อง
ก็ หาไม่เจอ
ได้ หกโมงแล้วอะ
โอ้
มันตีสามแล้วไง
ตีสามสิบห้านาที ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนดูสวัสดีทุกคนครับ จะพึ่งสิเราก็ดูดจุ๊บๆไปก่อนนะครับจุ๊บๆออกก่อนนะ ว้ายน้ำลายยืดยืด จะพึ่งอย่าพึ่ง เอายัง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะอืม ขอขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณยังไงขอบคุณค่ะเออเดี๋ยวให้ นี่รสอะไรรสกล้วยเหรอ
น่าจะ
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะยังไงเก่งมากปิ๊บปิ๊บป่ะตาปิ๊บปิ๊บทำไง ไม่ทำตรงนู้นตาปิ๊บปิ๊บยังไงทำไงปิ๊บปิ๊บส่งจุ๊บก่อน ส่งจุ๊บ อืมน้ำลายยืดเปล่าเดี๋ยวก่อนดิ น้ำลายยืดเปล่าเช็ดปากก่อน อ่าให้ป๊าป๊าให้อ่าเก่งมาก กินโชว์พี่ๆเลย กินโชว์ไม่ต้องแบ่งยังโอ้โหยังไม่ได้กินจะแบ่งคนอื่นทำไมไอ้เบิร์ดดู แบ่งแล้ว กินก่อนมีเธอกินอ่าเบิร์ดกินนะเบิร์ดกินแล้วอ่ะนะเบิร์ดลูกเบิร์ดกินแล้วลูกเบิร์ดกินแล้วมีเธอกินเลย มีเธอกิน อ่าให้คนพี่ๆกินอ่ะพี่ๆกินแล้วกินแล้วต่อไปใครให้ป๊าป๊าให้ป๊ากินหน่อย ป๊าป๊านี่ข้างบนนี่บนหัวบนหัว นี่อยู่นี่กินไหม เอาสรุปไม่ให้ให้ทุกคนยกเว้นผมโอเค ไปฝากเลย ทุกคนขออนุญาตเริ่มไลฟ์นะคูปองมาแล้วครับ ผมยังไม่ตื่นเลยเอาจริงป่ะ ไม่ได้อยู่บ้านวันนี้เข้าบ้านครับ ทุกคนผมไม่ลืมลูกตัวเองคนหรอกนะเข้าใจไหม อืม ผมไม่ลืมลูกตัวเองคนหรอกไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ลืมครับผมคุยกันตลอดนะเขาโตเป็นสาวแล้วทุกคนต้องเข้าใจเขาด้วยเขามีเวลาเขามีพื้นที่ส่วนตัวค่อนข้างสูงนะ เด็กแบบกำลังโตเข้าใจใช่ปะ
ฝากแล้วครับ
อืมแต่มีเธอต้องอยู่ทุกวันเพราะว่าเขายังเด็กไงตอนมาเด็กผมก็อยู่อย่างนี้แหละนะทุกคน เอาขายของก่อน